ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น วาย
นาย
อุ้ยยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
แน่นอน
วาย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับสวัสดีครับ
กำลังยืนงงอยู่ว่าเล่นยังไงนะลืมไปแล้ว
จับมือสอนเล่นไหมครับ
ต้องมาจับหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
อยู่สภาครับ
โอ้ ลองลองลองไปทำงานใหม่ที่เกาะหรือยังยังลองไปแล้วหรือยัง
ตอนนี้ออกเวรได้หรือเปล่าอันนี้คือคำถาม
อ๋อ จริงเหรอ เห็นสภาไปทำกันเยอะเลยนะ
อ๋อนายไม่รู้ว่านายกลับมานายไม่กล้าทำอะไรเลยตอนนี้นายยืนงกงกแงกอยู่เลย
จริงเหรอ น่าสงสารจัง
ใช่
สอนไหมคะ เดี๋ยวจ้างจ้างสอนไหมจ้างสอนไหม
ต้องจ่ายด้วยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ครับฮัลโหลยังอยู่หรือเปล่า
ยังยังอยู่กรุณาพูดเสียงปกติได้ไหมฮัลโหลฮัลโหล
เสียงปกติไม่ปกติตรงไหน
โอ้หรือว่าไม่ได้ยินนานก็ไม่รู้เนาะใช่เนาะ หรือว่าฉันไม่ได้ยินนานอะ อุ้ยกี่เดือนวะน่ะสามเดือนปะใช่ไหมะ
ไม่ก็ยังมีแบบมีแวะมาหาบ้างไม่ใช่หรอ
ก็ก็ก็จริงก็จริง ได้เดี๋ยวไปหาปลาที่สภาด้วย
โอ้
แต่ว่าจะไปจะไปตู้เดี๋ยวพาไปมันเดี๋ยวพาไปตู้จะมันมีอะไรนะมีที่ทำต้องค้าอุปกรณ์ทำงานที่จะไปเกาะเขาเรียกว่าบัตรผ่านเกาะอะ
อ๋อ ใช้อะไรบ้างอ่ะ
มีบอร์ดไหมบอร์ดเขียวอะ
มีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
บอร์ดเขียวอันละหมื่นอะหมื่นนิดๆอะ โคตรแพงอะ
ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เห็นสะเห็นแบบว่าเห็นสภาไปกันเยอะมากเลยนะ ก็มีเห็นซ้อซ้อมมารียังไปเลยอะ
หรอ
ใช่
ช่วง peak time น่าจะไปไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องทำงาน
ก็จริง อันนี้เขาจะมีตีกันไม่ใช่หรอเห็นเห็นดูไว้ยื่นใบพัด เอ็น ที อาร์ นี่
เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอะ
เห็น จริงดูไว้
เข้ามาแบบงงๆเลยอะ
ดูไว้ ยื่นใบพัด เอ็น ที อาร์
แต่มาหาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอนั้นขอขับรถก่อนนะแป๊บนึง
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไหม สวัสดีนะเปม ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น วาย
ใช่
อุ้ยยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่น่าเชื่อ
แน่นอน
วู้ แต่ นี่เบ้าตาแตกด้วยค่ะ ขับรถ
บื้อขับรถชนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แน่นอนแน่นอนแล้วดูดิชุดแบดกายเท่ปะ
เฮ้ชุดแม่ก้าสวยอยู่แล้ว
ใช่แบดกายสวยอยู่แล้วเท่มากๆเลยอ่ะ
แล้วลูกๆเป็นไงบ้าง
ก็ขยันฟาร์มทำงานกันช่วงนี้ มันมีงานใหม่ที่เกาะทุกคนคือแบบว่า
อืม
ก้มหน้าเลยอ่ะคือแบบไม่คุยกับใครเข้ามาไม่ทักคือแบบไปนู่นกันหมดเลยอ่ะ
คือมันรวยเหรอ หรือเขาแค่ไปทำเพื่อว่ามันเป็นงานใหม่
สวัสดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเปรม
หึ
มันรวยเพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนแบบว่า เออ งานที่ไปทำอ่ะมันมันสุ่มได้ ของอัปเกรดอาวุธใหม่อ่ะ
อ๋อ
พวกมาเชพวก พวกปากฉลามอ่ะมันต้องใช้ไข่มุกทะเลในการอัปเกรดขึ้นขึ้นเวลอ่ะ
ว้าว
ใช่
แล้วมันดีไหมนะอันนี้
ดีดีดี ก็คุ้มอยู่เพราะว่าเมื่อวานก็ไปทำได้ก็ก็ได้เกือบสี่แสนอยู่ประมาณแปดชั่วโมงอ่ะ
ทั้งวันสี่แสนนะนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งวันอันนี้แค่แบบสี่ห้าชั่วโมง
โอ้โห สี่ห้าชั่วโมงก็ตกชั่วโมงละแสน
ใช่ เพราะว่ามันได้ไข่มุกดำไง เราเราไปงมเราจะได้พวกสาหร่ายอุนิแล้วก็สุ่มสุ่มได้หอยขาว พอได้หอยขาวปุ๊บก็ต้องไป process แล้วก็สุ่มว่ามันจะได้ ไข่มุกดำหรือว่าไข่ไข่มุกขาว ไข่มุกดำมีคนรับอยู่ที่ลูกแล้วเนี่ย แสนแสนสามแสนสี่อ่ะ
ว้าว แพงจังอะ
แพงสิมันทับเกรดอาวุธอ่ะ แพงมุก เอ้ย
เห็นเงินในบัญชีแล้วท้อ
อีควักโทรศัพท์ใหม่มุมได้มุมได้
อีกแล้วเหรอ
ใช่มุมนี้แหละ ดูดิ เพเยอเพเยอ น่ะ แล้วก็เปลือกแล้วก็เออแล้วก็เปลือกหอยอ่ะที่บอกว่าสุ่มได้ก็ได้ได้ทีละหมื่นห้าหมื่นเจ็ดอ่ะ
หน้าแบบเจ็บเจ็บ อืม แล้วไปทำมันต้องใช้อะไรบ้างอะ
ใช้บอร์ดใช้ copper แท่ง
บอร์ดครับเปิด
ใช่บอร์ดเขียวอะ เอาต้องไปค้าเครื่องสแกนเนอร์กับเครื่อง เครื่องบัตรผ่าน บัตรบัตรผ่านน่ะ เพราะว่ามันบัตรบัตรผ่านข้ามเกาะมันหมดวันต่อวันไงก็คือค้าปุ๊บก็ต้องรีบไปทำแล้วก็อันอันนี้เลย
อือฮึ ก็ตกตกว่าถ้าคราฟทั้งหมดมันจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ต้นทุนแปดหมื่น
ต้นทุนแปดหมื่น ครั้งเดียวเหรอหรือว่าอ๋อไม่ใช่ครั้งต่อครั้งสิเนอะ
อ่าถ้า สามหมื่นประมาณสามหมื่นสี่หมื่นอะบัตรผ่านอะ ไม่เกินสี่หมื่นบัตรผ่าน
ตกตกรอบหนึ่งก็คือแปดหมื่นเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าอยากจะแบบงมสมบัติด้วยเอาเครื่องสแกนเนอร์ด้วยก็ก็ก็แปดหมื่น
อืม ทางมาแล้วทางเพิ่งตอบ
เอ๊ะ มีคนจะขโมยรถ เบ
พีเค
ใครอะ
พีเค
โอ้โหมันจะแต่งทรงผมให้มันแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอวะ
นี่ไง นี่ไงมันไม่เหมือนใครแล้วนะอันนี้
ทำไมต้องเปลี่ยนตลอดอะเพื่อ
ไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยว เดี๋ยว
หล่อตายแหละ
เอ้ย จะเป็นต้องหล่อครับอันนี้
หล่อลงเบื้อย
เลื้อยลงบ่อเลยอันนี้
เหงาเหรอมามางัดรถคนอื่นเล่นในเหงาเหรอ
เฮ้ยนายนาย ถ้าถ้าจะคุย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 ในในโดมนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปรับล้านหนึ่งนะ
ว่าไง ว้าย
ล้านหนึ่งเลยอะ เป็นล้านเลยเหรอพี่
จนเลยนะ
ล้านเลยเหรอพี่
สนใจจ่ายให้ไหม
ไม่มีอะนี่แก๊งก็ เยอะเยอะด้วยนะ
หอย
จงวันละแสนอยู่
มาแสนเอง ต้องอยู่ดูไว้ส่งเยอะอีก
ก็มันมีของด้วยไง
ตอนอยู่นู่นก็ต้องมีของด้วยเหรอ
ก็ก็ใช่ไงก็ก็ไม่ได้กลับมานี่มา ก็ห่างๆไปอ่ะ ก็เพิ่งมารันเนี่ย เพิ่งมาซุ่มฟาร์มอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ล้านล้านกว่า
เก่งแล้ว
มีตังค์อยู่ล้านสองตอนนี้แต่ต้องจ่ายแก๊งอีก เดี๋ยวจะพวกจิปาถะค่าเพนค่าก่ออีกตอนนี้เพนราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยครับ เพิ่งกลับมาเดี๋ยวถามให้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
อันนี้ที่จะมาคุยกับน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออใช่ครับที่ที่ไปเรียกผมมาเมื่อกี้
ที่มาตาม
ผู้ชายคนนี้แอบหัวเราะคุณมิวสิกที่คุณมิว
อ่าโอเคสักครู่นะครับ
หัวเราะ
สิก
คิว
ผมผมจะหัวเราะ
สวัสดี
ใครขำ
อะไรครับ
ค่ะ
ครับใคร
เอ่อ
ตอนนี้เพนราคา
ขำ
ไม่
เท่า
ซี
ผมไม่ได้
ไหร่อ่ะ
ร้องเพลงครับมันไม่เพอหรอกครับ
เพราคาบี จีบี
ไม่ไม่เพราะ
เป็นเค
มันไม่
เอ
ครับ
เพอหรอกครับมันน่าขำตรงไหนครับ
มีบ้านค่ะพันสาม
ไม่ไม่ครับเพราะครับเพราะครับเพราะครับ
อ่าห้าพันสาม
ใช่
เพราะ
พันสามว่าย
คุณชื่ออะไรครับนี่
ใช่ค่ะ
ไม่มีบ้านพันห้า
ถูกมาก
ผมชื่ออย่างครับเพราะ
ถูกไหม
ไม่มีบ้านพันห้าค่ะ
ครับเพราะครับ
ไม่ต้องไหวก็ได้ครับ
แล้วก็เทียบี ไม่มีบ้านสองพันค่ะ
พี่ยัง
อ๋อก็ยังเหมือนเดิม
มีบ้าน
ไม่ได้ขำใช่ไหมครับ
พันถูกต้อง
ไม่ได้ขำเลยครับไม่มี
โอเค
พันสาม
ใครขำอะไรเลยครับ
อ่าแล้วไป
ร้อยขวดก็เท่าไหร่นะ
ร้อยขวดพันสามแสนสามค่ะ
แล้วพี่ชายเคยฟังไหมครับเพลงเมื่อกี้นี้
ไม่ไม่เคยครับ
จูมิสุโซเซ็กซี่ถูมือกับโซเซ็กซี่
หมดแล้วเหรอเพนในตู้
ค่ะสักนิดสักหน่อยไหมคะคุณผู้หญิง
อืม เคยฟังไหมเพลงนี้
ยังยังไม่หมดแต่ว่าจะซื้อ
เออ เพลงอะไรอ่ะ
พี่คำอะไรอ่ะ
เพิ่ม
เอออะไรครับเนี่ย
มีตั้งเยอะ
พอพอพอดีครับพอดีครับ
อาจจะซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนนะเนาะ
เขาหัวเราะคุณมิวสิกค่ะ
ใช่ละราคามันถูกอ่ะเดี๋ยวราคา
อ๋อตรงนี้สองคนนี้คือไม่ได้อยู่
ราคาเขามี
เพลงของปัน
เลยใช่ไหม
บาท
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ไหมครับเพลงของปัน
โอ้ยโอ้ยเขากำลังตึง
กลัวเป็นคนไล่บ้านสินะ
ใช่เขาเขากำลังตึงเขากำลังตึงกันเลยอะอะไรก็ไม่รู้
ไปถึงตรงนู้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่
ชื่อกู bad guy สูทกูสีครามไม่ได้หายไปไหนเพราะตอนนี้กูยังยืนอยู่มึงฆ่ากูไม่ตายกูมีเลือดสีดำกูมากันถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายมึงไม่ต้องขู่และกูไม่ใช่หมากเดินเกม มึงก็อย่ามาขวางทางกู สิ่งที่กูพร่ำออกทางเพลงมันก็คือเรื่องจริงที่ไม่ต้องถามคุณครูและกูไม่ได้ขี้แพ้และกู bad จริงไม่ได้ bad guy เดินทางในวอซิตี้เป็นคนจริงไม่ได้ก่อใครไอสัตว์ถ้าอยากเป็น king ก็เข้ามาชิงบัลลังก์กับกู B A D G Y แล้วกู bad guy ไม่ใช่เสือซ่อนเล็บกูไม่เคยพูดเท็จกูไม่ได้มีจุดอ่อนและไม่ใช่จุดซ่อนเร้นและกูมีอะไรจะบอกจะเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ B G the bad guy พวกกูไม่เคย fake ไอ้เชี่ยไอสัตว์กูต้องพิสูจน์เลยวะไอ้เชี่ย แล้วมันก็